อร่อยอร่อยน้ำปลาหวาน สะเดาน้ำปลาหวาน ใส่หอมเจียว เทียมเจียวเยอะๆอ่ะ ในนี้ใส่ไอ้พริกเข้าไปแล้ว
มันเค็มอร่อย
อืม ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไงจะได้กินง่ายๆ ปลาเค็มบีบมะกรูด มะกรูดบิ๊กบึ้มมากไม่น่าเชื่อว่ามะกรูดมันจะเก็บได้นานเนาะ บิ๊กบึ้มมากมะกรูด
ปลูกตังเนี่ย
อืม มะกรูดเราไปไหนกันวันนั้นนะ ซื้อมาไปไหนกันไม่รู้ อืม ตลาดนั่นแหละตลาดเขมร ไปกับวงแหวนมา
<laughs>
มันจะให้ตัวขับรถให้อ่ะ ไป ไปซื้อกุ้งหรืออะไรสักอย่างแหละ
อืม
ผักชีล้างจนจะเกือบช้ำเนี่ย น่ากินไหม น้ำปลาหวาน สะเดา ค่อยๆลวกมาทีละน้อยฟีดใส่ ลวกแล้วก็ใส่น้ำ แช่ใส่ตู้แช่ไว้ ใส่น้ำท่วมสะเดา เอาออกมาเราก็แช่ให้มันละลายแล้วเราก็ไอ้นี่
หอมเลย
ฮะ
เผ็ดดี
เผ็ด อยากกินเผ็ดๆให้มันสวงให้มันหวะ หงุดหงิดหัวใจ มันหงุดหงิดหัวใจใช่ไหมคะ แก้ความหงุดหงิดด้วยการกินพริกเยอะๆ เรื่องบางเรื่องต้องพึ่งข้าวพึ่งปลานะกินแล้วจะได้มีแรงคิด อ๋อถึงว่าข้าวไปไหนก็ต้มข้าวต้มอยู่
อืม มีนั่ง
กินข้าวก็บล่มพี่น้องเอ้ย เมื่อยใจ
มีแล้วเนี่ยในหม้อ
เมื่อยใจกับเจ้าของนี่แหละ กินหลายนอนหลาย อันนี้ก้อยคั่ว เขาเอ่ยอย่างก้อยเฮิม จะกินก้อยก็กลัวมัน ท้องไม่ดี อืม ก้อยเฮิม อืม ดูนี่สิ ตะกินตะกินพี่น้อง เป็นคนมากินหอมเจียวกระเทียมเจียว น้ำปลาหวานซึ่งอุดมไปด้วยกระเทียมเจียวหอมเจียว เอาอีกไหม ตักใส่เองนะ มันก็จะแสบนัว ก้อยงัว ก้อยเฮิม โอ้ยมันกลืนยากพี่น้องเอ้ย เราทำบ่าย อร่อย โอ้ยอยากโชว์อันเนี้ย เดี๋ยวรอข้าวต้มสุกก่อน
อืมเค็มนี่เหรอ
ให้ข้าวต้มเละ อืม ปลา อินทรีทอดปลาเค็มอินปลาอินทรีเค็มทอด
ใส่น้ำมะกรูดเลยอร่อย
บีบมะกรูด บีบจนฉ่ำเลยนั่นน่ะ
หอมเลย หอมมาก
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารน้ำมะกรูดฉ่ำๆ ปกติจะกินหอมกระเทียม อากงกงไม่ชอบ สะเดาน้ำปลาหวานค่ะ แซ่บๆทำเอง ไข่เองลุกเองไม่เกรงใคร อืม สุขภาพดีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายดีคือการอิ่มอิ่ม กินให้อิ่มนอนให้อุ่น ลุกขึ้นสู้ใหม่นะชีวิต อิ่มแล้วจะได้มีแรงคิด พิชิตความหงุดหงิด สะเดาน้ำปลาหวาน ใช้ปลาสลิด กับปลาอะไรนะ ใช้ปลาสลิดกับปลาทู
ปู เค็มปะ
เพราะใส่พริกแล้วนะอย่าใส่เยอะ น้ำปลาหวาน
อืมนี่จริงๆเค็มแต่น้ำ
ปลาทูสะเดาน้ำปลาหวานอุ้ยผลหล่น สะเดาเก็บไว้เยอะแต่มันอยู่ใต้ตู้ไงไม่กล้าไปดึงกลัวทำเหมือนเดิมไม่ได้ กำลังต้มข้าวต้มเยียวยาชีวิตอยู่ พร้อมแล้วร้อนร้อนจ้ะ ปลาทูทอดเอามาอุ่นปลาสลิด ปลา <coughs> ปลาสีเสียดทอด ปลานิลทอดปลาทูทอด อุ่นร้อนร้อนจ้า อืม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  แซ่บแซ่บ พร้อมแล้ว ข้าวร้อนๆกับปลาอินทรีทอดใหม่ๆอืมปลาเค็มเนาะ อืมข้าวร้อนโอ้ยร้อนจน ขึ้นฟ้าเลย คลุกปลาอินทรี ปลาอินทรีทอดบีบ น้ำมะกรูด ใส่ข้าวสักหน่อย บีบน้ำมะกรูดแล้ว แล้วเราก็คลุกข้าวร้อนๆกระเทียมดอง โอ้ยใส่น้ำมันนิดนึง ปลาอินทรีคลุกข้าวร้อนๆจ้า ปลาเค็มปลาอินทรี เสียบกับกระเทียมดอง น้ำมันทอดนี่อร่อยมาก อืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมดูปลาอินทรีก่อน ไปไปไปแนวแสบแนวแสบพร้อมกินแล้วจ้า ปลาอินทรีทอด ปลาสีเสียดทอด ในวันที่ฝนพรำ แกเลี่ยนด้วย กระเทียมดอง กระเทียมดองคุณแม่มามดองเอง น่ากินมาก แห้งดี นี่ เดี๋ยวอันนี้ บางทีก็บีบน้ำมะกรูดใส่ก็อร่อย เตรียมดองดองเองนักเลงพอ
ใส่ทั้งหอมปูใส่ทั้งปลาอีตู ปลาอีตูตัวแรกก็ว่าสิกินแก้มพี่น้อง
แจ็คคนบอกยังอยู่ผู้เดียว อาสีเสียบตอบจ้า เดี๋ยวจะได้ผัดผัก จะได้ผักบุ้งมาบรู้ลูกสาว ทอดทีละน้อย จะได้ทิ้งน้ำมันทีเดียว ปลาสีเสียด จาก ไอ้ กันตัง ที่เคยไปถ่ายปลาสีเสียดตัวย่อยๆอะ ที่ป้าเขาขาย เหลืองไวเพราะมันแห้ง ที่จริงต้องทำแท่งเล็กๆแหละ พอจะไอ้นั่นเราก็มาทอดอีกทีนึงค่อยหั่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาสีเสียดทอด กินกับข้าวเหนียวห่อนๆกับแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวอ้วน เหลืองอลามงามละออ เรามาทอดปลาเค็มกันดีกว่า เอาตะกี้ให้ก่อนเลย เอาตะหลิว ตะหลิวเน่าเดี๋ยวพออันนี้แล่นลบมาได้ ลูกสาวก็จะเอาตะตะหลิวเล็กมาให้ เอานั่นมาก่อนกระไดแล้วมันจะใหม่ล่ะ <laughs> บ่ท่านอย่าเอานี่มาใส่จักเทื่อเด้อบอกเอาออกไปเลย ไอ้กระทะสู้ชีวิตกับตะหลิวสู้กู้ชาติเนี่ย ของดีบ่มักใส่ได้มักแบบนี้ ปลาอินทรีเค็ม บ่เปิดไฟเด้ ฝนตกพี่น้อง กระทะสู้ชีวิต กับตะหลิวกู้ชาติของดีๆบ่เอามาให้ใส่แหม พ่อกันนะของดีๆใส่ไอ้ถุงไว้อย่างดีแพ็คไว้อย่างดีใส่ ไอ้ไอ้นั่น ใส่ตู้ไว้อย่างดี พ่อกันแหละลูกพี่กับลูกน้อง ของถูกมาล้างง่ายไง ของแพงมาล้างยากเนาะ เดี๋ยวต่อไปทอดปลาซีเสียดนะคะ วันนี้เราจะทอดปลาอินทรี ปลาอินทรีเค็มกับปลาสีเสียด เอาไว้ผัดผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะผัดอะไรมั่ง อยากกินผัดมะละกอใส่ปลาเค็ม ใส่พริกด้วย ข้าวต้มร้อนๆคงจะอร่อย ฝนตกออกเอาไปเอาไอ้ใบเตยหน้าบ้านไม่ได้เลยไม่ต้มเขาเลยไม่ได้ต้ม อยากกินข้าวต้มใบเตย ใส่ปลา อินทรีเค็มกับปลาสีเสียด ผัด เรียกผัดอะไรนะผัดมะละกอกับผัดผักบุ้ง เดี๋ยวเจอกันเจอกัน ปลาสีเสียดฟีดไว้ ปลาสีเสียดจากตรังนะเราจะทอดปลาอินทรีเค็ม กับปลาสีเสียด ใส่ใบเตยเข้าไปแล้วจ้าใบเตยหน้าบ้านมีแต่ต้นใหญ่ๆเขียวๆข้าวต้มใบเตยตัดข้าวเหนียวไปหน่อยนึงให้มันน้ำมันข้นๆจะได้มีแรงชุ่มคอ ขั้นเนื้อขั้นตัว ไม่สบายคนชราไม่สบาย เหมือนกับต้มใบเตยกินเลยอ่ะ เอ้ยร้อน ข้าวต้มใบเตยใบเตยใส่ข้าวต้มมั้ง อาหารคนชราข้าวต้ม เมื่อคนชราบอกค่อยรู้สึกว่าเออไม่ รู้สึกว่าไม่ค่อย จะ อร่อยเรื่อง คอกินแล้วมันเคืองๆอะไม่รู้
เจ็บคอ
ลามไปหมดแหละ หูตาคอจมูกแล้ว อย่าเป็นความเครียดเด้อพี่น้องเลย เครียดหลายกล้ามเป็นวัตถุยานผู้เฒ่า ข้าวต้มใบเตยดูเขียวใบเตยนะคะเนี่ย ใบเตยปลูกเองกินเองนักเลงพอ เตยหน้าบ้านมันหลาย ไม่ค่อยอยู่บัวสวยมาก มันเหน็บปุ๋ยเยอะเกิน มันสิตายทิมเด้ โดบหลายเด้ออ่านบัว วงแหวน โดบหลายบัวตายเด้อ เตยน้อยน่ารักไหมคะเตยน้อย วันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเคี้ยวทีเดียวค่อยๆกลืนมัน ฟันหน้าเนี่ย ฟันหน้าล้าว ฟันล่างฟันหน้าล้าว ตั้งแต่จากตัง มาเด้อกินข้าวต้มห่อนๆกินยาเป่าเริ่มจังคล่องคอ ปลาเค็มบีบปลากรูดเนี่ย มะกรูดก็น้อยใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ยจะมันวนเวียนอยู่แต่กับมะกรูดนี่มันอ่อนซ่อนมัน นะ น้ำฉ่ำลูกเดียวเนี่ยปลาเค็มฉ่ำเลย นี่บีบแล้ว เสียบเสียบ มา ปลาสลิดปลาอะไร เมนู อะไรเนี่ย ก้อยขั่ว กล้วยเฮิมป่ะมันไม่เหิมหรอกไฟแรงเกินมันก็เกือบจะเป็นสุก แล้วก็สะเดาน้ำปลาหวาน ข้าวต้มใบเตยสองคนกินไม่เหมือนกันคล่องคลอก็กินไปก่อน เดี๋ยวค่อยละเลียดข้าวต้มกันนะคะ